โอเคครับเพื่อนๆมีหลายคนถามผมมาใน ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนๆว่าอ้าว แล้วพี่ตัดกี่มิล แล้วพี่ อะไรวะแล้วพี่เติมน้ำมัน ในโชคยังไงนะครับผมจะมาอธิบายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป อะไรวะ กัดโซดาไฟนะครับเพราะว่ามีหลายคนถามมาเยอะมากนะครับผมก็ไม่มีเวลาตอบแล้วก็ไม่มีเวลาทำคลิปนะครับวันนี้ผมว่างผมก็เลยมาถ่าย นี่นะเพื่อน นี่เพื่อนเห็นปะรอยเชื่อมตัดเพื่อนๆจะเอากี่มิลก็ได้นะครับตามใจเพื่อนๆ อันนี้ผมเอา สุดๆแล้วเอาสุดๆแค่นี้นะครับแต่ว่าเตี้ย เตี้ยมากครับถามว่าเพื่อนๆใส่น้ำมันยังไงนะครับเพื่อนๆตัดปุ๊บตัดเสร็จใช่ไหมครับแล้วน้ำมันมันก็ไหลออกมานะครับ แล้วผมก็เทน้ำมันตัวเก่าใส่แก้วน้ำนะ เวลาผมจะไปทำการเวลาผมจะเอาไปเชื่อมนะครับเพื่อนๆเอาไปเชื่อมเอาตัวนี้ไปเชื่อมนะครับเนี่ยเห็นปะเนี่ยโปรผมอะ เอาตัวนี้ไปเชื่อมแล้วก็ผมก็เทน้ำมัน ประมาณเที่ยง ประมาณเท่านี้เพื่อนเนี่ยเห็นนิ้วผมปะเนี่ยประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ผมก็ตั้งไว้อย่างนี้นะเพื่อนแล้วก็ให้เขาเชื่อม แล้วก็หาที่อะไรก็ได้มาลองให้แล้วให้มันอยู่เนี่ยตรงเนี้ยให้มัน ตั้งตรงอ่ะแล้วก็เชื่อมแล้วก็จับเอา ครีมจับตัวนี้ไว้นะครับเพื่อนจับแล้วก็เชื่อม เสร็จปุ๊บแล้วก็ ถ้าเสร็จแล้วก็มานอนแล้วก็มาเก็บงานเลยนะเพื่อนน้ำมันจะไม่ไหลนะเพื่อน น้ำมันอยู่ในนี้นะ เนี่ยได้ยินปะเสียง แต่ว่าน้ำมันเต็มนะเพื่อน แต่ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนก็แค่มีแค่นี้นะ ตรงนี้ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับนะแล้วแต่คนจะตัดนะผมไม่ตัดมันก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนมันก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเพราะว่าคน ใต้คอมเมนต์เขามาถามผมผมไม่มีเวลาตอบนะผมจะบอกยังไงผมไม่รู้ผมก็มาอธิบายคลิปนี้ครับ ผมตัดตัวนี้อ่ะที่ผมตัดเนี่ยจะเอากี่มิลก็ได้นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ทำสีนะ เนี่ยจะเอากี่มิลก็ได้นะเพื่อนตัดแล้วก็ มันจะมีแกนข้างในแล้วก็ให้มันเลย เนี่ยแกนข้างในให้มันเลยประมาณเชียงนี้ครับเนี่ยโปม เลยมาให้มันพอดีกับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะต่ำตรงเนี้ยนะ เนี่ยมันจะต่ำตรงนี้นะเพื่อนเนี่ยเห็นป่ะ อันนี้ผมตัดแค่นี้ ผมตัด เท่านี้นะแล้วก็แกนข้างในผมตัดเท่านี้ แล้วก็ตั้งไว้แล้วก็เทน้ำมันใส่นะครับน้ำมันโชคใส่ เสร็จปุ๊บแล้วก็ ออกเสร็จแล้วก็มาลองใช้งานดูครับเผื่อมันซึมมันอะไรไหมอันนี้ผมยังไม่เก็บงานนะเห็นปะ เป็นคราบเลยยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ทำอะไรเลย ผมว่าจะทำสีใหม่ เนี่ยผมว่าจะทำสีใหม่อยู่ รอก่อน ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆก็ มีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมทำกี่เดือนแล้วก็ กัดวงล้อนะเดี๋ยวผมมาตามคนถามผมเยอะมากผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับคนดู 12,000 13,000 โอ้โหคลิปนี้ผม ภูมิใจมากเดี๋ยวไป อันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าอะไร ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ